อยากให้ทุกท่านได้ฟังเพลงนี้ครับ ย้ำว่าเป็นเพลงนะครับผมเพลงตลกนะครับ เดี๋ยว <laughs> อยู่ใน TikTok เลยครับทุกท่านนะ คือแบบผมไปเปิดเจอพอดีนะครับผมมันเป็นเพลง1นาที17วินาทีนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านลองฟังดูนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังแค่2รอบ
คุกและคงรอลุงพลอายคงรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายชิบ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  อาชิบหาย ชิบหาย ชิบหายชิบชิบชิบหายหายไปผลดีหนีไปแล้วเด้ออยู่ไม่ได้นี่ก่อนนะเธอปกปิดอยู่หลายวันดันไปเจอเส้นผม เครื่องจับเท็จและพากันล่มจม เครื่องจับเท็จและก็พาล่มจมยังโชคดีที่ผม ได้ร้องเพลงเต่างอย คุกและคงรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายชิบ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  ชิบหาย อาชิบหาย อาชิบหายชิบชิบชิบหายไม้สารมาถึงลุงพลก็ถอย หนีไปแล้วอย่างไรร่องรอยหนีไปคอยเรียกรอยตามลม ปลอมป่าแตนและผู้ทุกระทม ปลอมป่าแตนและผู้ทุกระทมตำรวจต้องตรม คืนคมน้ำตาย้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งทุกท่านเดี๋ยวจะ
คุกและคงรอลุงพลอายคงรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายชิบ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  อาชิบหาย ชิบหาย ชิบหายชิบชิบชิบหายหายไปผลดีหนีไปแล้วเด้ออยู่ไม่ได้นี่ก่อนนะเธอปกปิดอยู่หลายวันดันไปเจอเส้นผม เครื่องจับเท็จและพากันล่มจม เครื่องจับเท็จและก็พาล่มจมยังโชคดีที่ผม ได้ร้องเพลงเต่างอย คุกและคงรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายชิบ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  ชิบหาย อาชิบหาย อาชิบหายชิบชิบชิบหายไม้สารมาถึงลุงพลก็ถอย หนีไปแล้วอย่างไรร่องรอยหนีไปคอยเรียกรอยตามลม ปลอมป่าแตนและผู้ทุกระทม ปลอมป่าแตนและผู้ทุกระทมตำรวจต้องตรม คืนคมน้ำตาย้อย
โอ้ยเนาะ สรรหามาลองนะครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้องบอกว่า คือเป็น ผมอดขำไม่ได้นะแต่เขาแต่งได้แบบเนียนมากนะเนื้อ เนียนมาก นะฮะเพราะมากนะครับผม แล้วก็แบบคือเป็นแนวตลกอ่ะคือแบบว่าไม่ได้แบบไปมีคำด่าหรืออะไรไม่มีคำใส่ร้ายอะไรนะครับ แต่ก็ความจริงมาแต่งเป็นเนื้อนะครับผม ผมชอบคำหนึ่งที่แบบว่าอะไรนะ ป้าแตนทุกข์ระทมอะไรประมาณนี้ก็ทุกข์จริงๆอ่ะนะครับผมทุกข์ใจอ่ะ นะครับ <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปของคลิปท้ายคลิปมันจบด้วยนะครับทุกท่านนะอย่ากดข้ามโฆษณาคอมเมนต์ด้วยเหตุผลด้วยคิดเหตุผลไม่ออกก็หัวใจรัวๆกันเหมือนเดิม นะครับ ก็พอดีผมไปตัดผมมาใหม่นะครับผมนี่เลยเห็นไหมครับนี่ ตัดผมมาใหม่แล้ว นะครับผม แล้วก็ผมทรงเดิมผมก็ตัดประมาณนี้แหละนะครับผม นะ นะครับทุกท่านก็ถือว่าเป็นบทเพลงขำๆเนาะก็คงมีลิขสิทธิ์แหละแต่ลิขสิทธิ์นี้ก็คงไม่ถึงกับปิดช่องหรอกมั้ง <laughs> นะครับมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วแดงอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นดนตรีของเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ก็เอามาให้ทุกท่านได้ฟังขำๆก็คือไม่ได้เปิดรายได้ นะครับ อ่ะก็หวังว่า FC พี่น้องประชาชนทุกท่านจะเสพข่าวอย่างมีสตินะครับช่วงนี้ผมก็จะรีรัน การให้สัมภาษณ์นะครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับผม นะครับแล้วก็นักวิชาการนะครับผมผู้ที่มีความรู้ นะครับที่อาจเคยให้สัมภาษณ์นะครับผมก็จะเอาออกมาให้ทุกท่านได้ฟังเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับเพราะว่าคดีน้องชมพู่ที่เราติดตามมาอยู่นั้นนะครับก็ยังคงแบบ รอความกระจ่างในชั้นศาลสุดท้าย นะก็ไม่รู้ว่าจะถึงฎีกาหรือไม่อย่างไรนั้น นะครับ แต่คือข่าวนี้กระแสมันแรงอย่างที่บอกไว้ว่า ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้นะผมก็ฟังหลายหลายท่านพูดนะคือจริงๆอะความคิดแต่ละท่านก็ตรงกับที่เราพูดไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วตลอดเวลา2 ปี ที่ผมมาพูด นะครับซึ่งมันก็เห็นได้ชัดเจนว่า ถ้าหากว่าสื่อไม่มาทำคอนเทนต์ตั้งแต่แรกนี่นะครับผมก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ก็คงจะไม่มี FC แบ่งเป็น2ฝ่าย3ฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย นะก็คงจะไม่มีความเกลียดชังเกิดขึ้น แน่นอนแหละที่สำคัญนะครับนอกจากนักข่าวที่จะนำเสนอในลักษณะนั้นไปแล้ว นะครับก็มีการ สืบทอดนะครับผม นะครับยูทูบเบอร์ทีนี้ยูทูบเบอร์ก็สืบทอดต่อยูทูบเบอร์ก็มาสร้างคอนเทนต์ นะตราบใดที่ยังมียูทูบเบอร์อยู่นะครับความสงสารก็ยังคงอยู่ นะครับผมให้กับทางฝ่าย พลกับแตนนั่นแหละนะครับ แต่ในท้ายที่สุดเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะครับเพราะเหลืออีก2ศาลว่าอย่างนั้น นะครับเราก็ รอได้รอได้นะครับผมรอได้รอจนถึงวันนั้นได้แต่ในระหว่างนี้เราก็ต้อง วิพากษ์วิจารณ์นะครับผมแล้วก็นำเสนอในด้านของพฤติกรรมของเขาที่แสดงออกมาในโลกโซเชียล นะจะมาห้ามกันไม่ให้นำเสนอมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขาออกสื่อไงคือเขาออกข่าวออก YouTube อะไรอย่างเงี้ย นะโดยสำคัญคือ YouTube ของตัวเขาเองนั่นแหละ นะฮะในเมื่อเป็นยูทูบเบอร์เป็นบุคคลสาธารณะนะก็ย่อมมีคนออกมาติชมหรือวิพากษ์วิจารณ์ นะครับก็ต้องยอมรับให้ได้ นะฮะ ไม่อย่างนั้นก็คงต้องปิดช่องไปเลย ไม่ <laughs> มีการติดต่อสื่อสารแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์เลิกทำข่าวไป เลิกอวยกันเลิกฟาดกันเลิกด่ากัน นะครับแล้วทุกอย่างมันก็จะเงียบเองนะเชื่อผมไหม คืออย่างที่ผมกล่าวไปว่าตราบใดที่ยังมียูทูบเบอร์มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพลกับแตนอยู่นะครับ แน่นอนแหละมันก็จะมีความคิดเห็นสองฝ่ายเกิดขึ้น นะก็จะมีย่อมมีการตอบโต้กันแต่การตอบโต้นั้นนะครับใครจะอยู่ในกรอบของกฎหมายแค่นั้นเอง นะอย่างผมมั่นใจว่าผมอยู่ในกรอบของกฎหมายอยู่แล้วผมไม่เคยใช้คำหยาบคายไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีอยู่แล้ว นะครับไม่เหมือนกับยูทูบเบอร์บางคน นะครับ ฉะนั้นแล้วทุกท่านที่ติดตามข่าวนี้ก็ขอให้มีสติ นะครับผมอย่าเมามันนะครับทุกท่านนะเมามันไปมันไม่มีผลอะไรกับชีวิตเราอยู่แล้วนะครับมีผลแต่กับยูทูบเบอร์เท่านั้นแหละที่ทำแล้วจะมีคนติดตามไหมทำข่าวนี้แล้วจะมีคนดูไหมมีคนฟังไหมโน่นนี่นั่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่องผมก็ต้องยืนด้วยความจริงด้วยความถูกต้องเท่านั้น นะฮะแล้วก็ให้เหตุผลให้ข้อคิดกับสังคม นะครับผมโอเคสำหรับบทเพลงนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับTikTok ชื่ออะไรนะ Love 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 FBI 8 นี่แหละ นะครับก็สามารถทุกท่านก็ลองไปติดตามได้ไปฟังได้นะครับผม ก็เพราะดีนะเป็นเนื้อหาที่แบบเพราะดีนะครับไหลลื่นเลยนะครับไปกับดนตรีได้ดีเลย <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับทุกท่านบ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีครับ